คุณรู้จักหนู และแมลงสาบดีพอหรือยัง
ก็ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับ
สกปรก ชอบกัดกินข้าวของ
แมลงสาบชอบมาอยู่ตามหลืบตู้ชั้นวางของ
อิว
เห็นทีไรแล้ว
อิว
อี๋ทุกทีเลยค่ะ
อิว
คุณรู้ไหมพวกมันน่ากลัวแค่ไหน
น่ากลัวแค่ไหนครับผม
แมลงสาบ
นำโรคร้ายมากกว่า
สุดยอดแล้วคุณบี
5 โรคมาสู่บ้านคุณ
คุณเอกขนลุก
โรค เลปโตสไปโรซิสหรือโรคฉี่หนู ไข้รากสาด
ขึ้นมาเถอะคุณ
ทูลารีเมีย หรือโรคไข้กระต่ายและโรคพยาธิตัวตืด
โอ้โห โอ้โหบางโลกผมยังไม่รู้จักด้วยซ้ำ
ทางด้านแมลงสาบมาทำความรู้จักวิธีพิทักษ์ปกป้องบ้านแบบง่ายๆจากหนูและแมลง หนูที่ไม่ใช้สารเคมี
ไม่ใช้สารเคมีนะครับ
สัตว์ช่วยให้ครอบครัวของคุณ
ไม่ฆ่าสัตว
ปลอดภัย
์สาบ
ไม่ยุ่งยากไม่มีกลิ่นไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์
ไม่ได้ผลถ้าเกิดว่าคลื่นมันมีผลกับหนูและแมลงสาบเนี่ยซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าผมเลี้ยงแฮมสเตอร์อยู่ในบ้านเนี่ยแล้วผมติดเสียบเพชรฟรีไปนะแฮมสเตอร์ผมไม่นอนชักกระดิ้นจะหนีออกจากบ้านเลยนะครับ